สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองวันนี้มาพบกับคุณครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ให้เด็กๆได้ทำกัน ทีนี้ให้เด็กๆเดินไปหยิบใบงานเลยค่ะ ใบงานคือหน้านี้เลยค่ะ ทีนี้ให้เด็กๆหยิบ ใบงานเปิดไปที่หน้านี้เลยค่ะ เด็กๆหยิบได้ยังคะหยิบแล้วเปิดเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวคุณครูกิ๊กจะพาทำนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดใบงานขึ้น หยิบสี หยิบดินสอแล้วมาวางไว้ที่โต๊ะทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูกิ๊กนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูกิ๊กจะพาเริ่มทำเลยค่ะ
เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ คำสั่งใบงานนี้เขาให้เด็กๆลากเส้นระบายสีภาพให้สวยงาม ตามจินตนาการ และเขียนรอยเส้นปะพร้อมด้วย ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมา แล้วก็เขียนตามรอยปะ เด็กๆเห็นไหมคะ รอยปะ ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยปะ เด็กๆเห็นไหมคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำงานนะคะ ให้เขียนตามรอยประให้ครบหมดทุกจุด แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อย ทีนี้ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปหรือว่าส่งคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย